สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจพลังงานตามปฏิทินจีน ของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยบอกว่าวันนี้ตรงกับวันจีเหม่า หรือจีเหม่านะครับ
ใช่ค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า วันกระต่ายดินหยินนั่นเอง
กระต่ายดินหยิน งั้นเรามาดูกันหน่อยครับว่าพลังงานแบบนี้มันคืออะไร แล้วจะส่งผลกับเรายังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากองค์ประกอบหลักก่อนเลย ก้านฟ้าคือดินหยินตัวจีใช่ไหมครับ
ค่ะ ดินหยิน
ส่วนก้านดินคือไม้หยินหรือเหม่า ซึ่งก็คือกระต่าย
ถูกต้องค่ะ ไม้หยินก็คือพลังงานของนักษัตรกระต่าย
แล้วพอเป็นดินหยินกับไม้หยินมารวมกันแบบนี้เอ่อภาพรวมพลังงานมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ การผสมกันของดินหยินกับไม้หยินหรือกระต่ายเนี่ยนะคะ ก่อให้เกิดพลังงานที่เอ่อค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ดินหยินเนี่ยให้ความรู้สึกถึงความมั่นคง การดูแล การโอบอุ้ม เหมือนผืนดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แต่เป็นดินที่นุ่มๆ ไม่แข็งกระด้าง
อืม เหมือนดินที่พร้อมเพาะปลูก
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย ส่วนไม้หยินที่เป็นกระต่ายก็จะเน้นไปทางความอ่อนโยน การปรับตัว ความเมตตา ความสัมพันธ์ที่นุ่มนวล
ครับ
แต่ก็อาจจะมีด้านที่เอ่อลังเลหรือว่าโอนอ่อนผ่อนตามได้ง่ายเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งความมั่นคง แบบนุ่มๆจากดิน แต่ก็มีความยืดหยุ่น ปรับตัวเก่ง แต่ก็อาจจะลังเลได้จากกระต่ายไม้
ใช่เลยค่ะ
แล้วการผสมผสานที่ดูเหมือนเจนนิ่งๆ แต่อ่อนโยนแบบนี้ มันส่งผลต่อภาพรวมของวันหรือกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้ยังไงบ้างครับ
ผลกระทบโดยรวมก็คือวันนี้จะเหมาะกับกิจกรรมที่ต้องการความเอ่อความละเอียดอ่อน ความใส่ใจในรายละเอียด การดูแลหรือการประสานงานที่ต้องอาศัยความเข้าใจกันมากๆค่ะ
ครับผม
คิดภาพเหมือนเราค่อยๆ ดูแลสวน หรือประคับประคองความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นค่ะ คือต้องใช้ความนิ่ง ความเข้าใจ ไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุ๊บปับหุนหันพลันแล่น
อืม งั้นก็ไม่เหมาะกับอะไรที่เร่งรีบหรือการเปลี่ยนแปลงเร็ว
ถูกต้องค่ะ พลังงานวันนี้ไม่ค่อยส่งเสริมความเร่งรีบ หรือการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเท่าไหร่ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ความนิ่งของดินหยิน พอมารวมกับความอ่อนไหว หรือความลังเลที่อาจจะมาจากไม้หยินได้เนี่ย ก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึง
ๆ ครับ ระวังเรื่องอะไรครับ
คือมันอาจจะทำให้เราเกิดความไม่เด็ดขาด ตัดสินใจช้า หรือคิดมากไปหน่อย จนบางทีอาจจะพลาดจังหวะดีๆ ไปได้เหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ ดังนั้นถ้าต้องตัดสินใจอะไรวันนี้ ก็อาจจะต้องพยายามชัดเจนกับตัวเองนิดนึง ถึงแม้พลังงานรวมๆมันจะไม่ได้เร่งเร้าก็ตาม
ฟังดูเหมือนเป็นดาบสองคมนิดนึงนะครับ คือดีกับงานละเอียด แต่ต้องระวังเรื่องตัดสินใจช้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นในวันนี้มีใครที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมครับ กลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นวันชง หรือวันปะทะกับพลังงานวันนี้
มีค่ะสำหรับวันนี้ผู้ที่เกิดในปีระกา หรือปีไก่ หยูเนี่ย ถือว่าเป็นวันชงโดยตรงเลยค่ะ
ปีระกา
ใช่ค่ะ คือพลังงานของกระต่ายไม้ หมู่ กับไก่ หยูเนี่ย ตามหลักโหราศาสตร์จีนแล้วเขาถือว่าเป็นคู่ที่เอ่อขัดแย้งกันปะทะกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว กระทบที่มักจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะสำหรับวันชงแบบนี้ก็คือเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็การสื่อสารค่ะ
ความสัมพันธ์การสื่อสาร
ค่ะ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายกว่าปกติ มีเรื่องกระทบกระทั่ง หรือเกิดความเข้าใจผิดกับคนรอบข้างได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว
อืม ดูต้องระวังคำพูดคำจาเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ คำแนะนำคือให้เพิ่มความระมัดระวังในการพูดคุย การแสดงความเห็น หรือแม้แต่การตีความคำพูดคนอื่น พยายามใจเย็นๆ มีสติมากๆ จะช่วยลดปัญหาได้เยอะค่ะ
ครับผม
ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ ก็อาจจะเลี่ยงการตัดสินใจสำคัญสำคัญ หรือการเจรจาที่มันดูแล้วสุ่มเสี่ยงจะเกิดความขัดแย้งในวันนี้ไปก่อนก็จะดีค่ะ
ชัดเจนครับ คนปีละกาวันนี้ต้องใจเย็นๆ มีสติเรื่องคนก็คำพูดเป็นพิเศษ ทีนี้มาดูเรื่องทิศทางกันบ้างครับ อันนี้ก็สำคัญ มีทิศไหนที่ไม่ค่อยดีหรือควรหลีกเลี่ยงไหมครับวันนี้
มีค่ะ ทิศที่ควรหลีกเลี่ยงหรือทิศอัปมงคลประจำวันนี้คือทิศตะวันตกค่ะ
ทิศตะวันตก
ใช่ค่ะ การหันหน้าไปทางทิศนี้เพื่อทำกิจกรรมสำคัญ หรือการใช้พื้นที่โซนตะวันตกของบ้านหรือออฟฟิศในการทำงานสำคัญสำคัญเนี่ย อาจจะเจออุปสรรคหรือความติดขัดได้ง่ายกว่าปกติ
อืม
คือพลังงานในทิศเนี้ยไม่ค่อยส่งเสริมความราบรื่นเท่าไหร่นักในวันนี้ค่ะ
โอเคครับ จดไว้เลยเลี่ยงทิศตะวันตก แล้วทิศดีๆล่ะครับ มีไหม มีทิศไหนที่ส่งเสริมพลังงานดีๆเป็นพิเศษบ้าง
มีแน่นอนค่ะ วันนี้มีทิศมงคลที่น่าสนใจอยู่เอ่อสองทิศหลักๆนะคะ
ครับ
ทิศแรกคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทิศนี้จะสัมพันธ์กับพลังงานซี่เฉิน หรือเทพแห่งความสุข
ซี่เฉิน เทพแห่งความสุข
ค่ะ การหันหน้าไปทางทิศนี้หรือใช้พื้นที่ตรงนี้ทำกิจกรรม ก็จะช่วยเสริมเรื่องความสุข ความเบิกบานใจ บรรยากาศดีๆ ความราบรื่นในการติดต่อสื่อสาร เหมาะกับงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ หรือการคุยงานที่อยากให้บรรยากาศมันผ่อนคลายค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วอีกทิศล่ะครับ
อีกทิศที่โดดเด่นมากๆเลยวันนี้คือทิศเหนือค่ะ
ทิศเหนือ
ค่ะ พิเศษตรงที่วันนี้ทิศเหนือเนี่ยเป็นที่สถิตของพลังงานมงคลถึงสองด้านเลย
โอ้โห สองด้านเลยเหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ด้านแรกคือฝูเสิน หรือเทพแห่งโชคลาภโดยรวม ซึ่งจะช่วยหนุนนำความสำเร็จ การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ โอกาสดีๆ ทั่วไป
ครับ ฝูเสินโชคดีโดยรวม
และอีกด้านคือไฉเสิน หรือเทพแห่งความมั่งคั่ง อันนี้จะเน้นส่งเสริมเรื่องการเงิน ทรัพย์สิน โชคลาภทางการเงินโดยตรงเลยค่ะ
ไฉเสินการเงินโดยตรง โอ้โห ทิศเหนือนี่เรียกว่าเป็นทำเลทองของวันนี้เลยนะครับ มีทั้งโชคดีโดยรวมและโชคด้านการเงินอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ ถือว่าดีมากๆ
แปลว่าถ้าวันนี้มีเรื่องต้องเจรจาต่อรองเรื่องเงินเงินทองทอง หรือต้องการแรงสนับสนุนในโปรเจกต์งาน การเลือกนั่งทำงานหันหน้าไปทางทิศเหนือ หรือเดินทางไปทางเหนือก่อนทำกิจกรรม ก็น่าจะช่วยเสริมโอกาสสำเร็จได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเลือกใช้ทิศมงคลไม่ว่าจะเป็นทิศเหนือหรือตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา ก็เหมือนเราปรับจูนตัวเองให้เข้ากับกระแสพลังงานที่ดีของวันนั้น
ครับ
มันช่วยเพิ่มแรงสนับสนุนทำให้เรื่องต่างๆ มันราบรื่นขึ้น ลดอุปสรรคที่ไม่จำเป็นลงไปได้ เหมือนเราได้แรงลมส่งอะค่ะ
เห็นภาพเลยครับ น่าสนใจมากๆ แล้วถ้ามองในแง่ของประเภทกิจกรรมล่ะครับ จากพลังงานหลักที่เป็นกระต่ายดินหยิน ที่ว่านิ่ง ๆ อ่อนโยน เหมาะกับงานละเอียด มีกิจกรรมประเภทไหนที่ดูจะสอดคล้อง หรือเหมาะจะทำเป็นพิเศษในวันนี้บ้างไหมครับ
มีค่ะ กิจกรรมที่พลังงานวันนี้ส่งเสริมเป็นพิเศษเลย คือการจัดการกับสิ่งเก่าๆค่ะ
จัดการสิ่งเก่าๆ
ใช่ค่ะ เช่น การรื้อถอนอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ใช้แล้ว การเคลียร์ของเก่าเก็บในบ้าน การสะสางเอกสารเก่าๆ หรือแม้แต่การทำความสะอาดครั้งใหญ่ไปเลย
การเคลียร์ของเก่า เอ๊ะ ทำไมกิจกรรมประเภทนี้ถึงเหมาะกับวันกระต่ายดินหยินนะครับ มันเชื่อมโยงกันยังไง
มันเชื่อมโยงกันตรงที่พลังงานดินหยินเนี่ยมีความหมายถึงการดูแลการจัดการใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนไม้หยินหรือกระต่าย แม้จะอ่อนโยน แต่ก็มีการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างใน การเคลียร์สิ่งเก่าๆออกไปเนี่ยเปรียบเหมือนการพรวนดิน ดินหยิน เพื่อให้รากใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ได้เติบโต ไม้หยินนะคะ
อ๋อ เหมือนเตรียมดิน
ใช่ค่ะ การรื้อถอนหรือจัดการของเก่า มันคือการปลดปล่อยพลังงานที่มันนิ่งๆ ชะงักงัน หรือพลังงานลบที่สะสมอยู่ออกไป ทำให้พลังงานชีในพื้นที่นั้นๆ มันไหลเวียนได้ดีขึ้น
ครับผม
เป็นการเปิดทาง เปิดพื้นที่ว่างให้กับพลังงานใหม่ที่ดีกว่า หรือโอกาสใหม่ๆ ได้เข้ามาแทนที่ค่ะ ถือเป็นวันดีสำหรับการดีท็อกซ์พื้นที่ทั้งทางกายภาพและทางพลังงานเลย
อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ เหมือนเตรียมพื้นที่รับสิ่งใหม่ๆ แล้วในทางกลับกันล่ะครับ มีกิจกรรมอะไรที่ควรจะหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษไหมครับ ในวันที่มีพลังงานแบบนี้
ก็มีกิจกรรมที่ควรเลี่ยงเหมือนกันค่ะ หลักๆ เลยก็คือกิจกรรมที่ต้องการความมั่นคงหนักแน่นมากๆ แล้วก็ความเป็นสิริมงคลในระยะยาวๆ มากๆ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น งานแต่งงานหรืองานมงคลสมรสนะคะ รวมถึงงานเฉลิมฉลองใหญ่ ๆ ที่มีความสำคัญมาก
ครับ งานแต่งงานงานมงคลใหญ่
ๆ นอกจากนี้การลงนามในสัญญาสำคัญ หรือข้อตกลงระยะยาวที่ต้องการความผูกพันที่มั่นคงมากๆ ก็ควรจะเลี่ยงในวันนี้เช่นกันค่ะ
ๆ เอ๊ะ ตรงนี้ผมแอบสงสัยนิดนึงครับ ที่บอกว่าไม่เหมาะกับงานแต่งงานหรือสัญญา ทั้งๆที่วันนี้มีพลังงานดินหยิน ซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ มันดูขัดกันนิดหน่อย
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือจริงอยู่ที่ดินหยินให้ความรู้สึกมั่นคงนะคะ แต่เป็นความมั่นคงในลักษณะของโอบอุ้ม ดูแลรักษา
ครับ
แต่พอรวมกับพลังของไม้หยินหรือกระต่าย ที่มีความอ่อนไหว ปรับเปลี่ยนได้ง่าย และลักษณะพลังงานโดยรวมของวันนี้เนี่ย มันจึงเอ่อไม่ใช่ความมั่นคงที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับ การก่อตั้ง หรือการเริ่มต้นสิ่งที่ต้องการความยั่งยืนสูงสุดในทางมงคลนะคะ
อ๋อ คือมั่นคงแบบนุ่มๆ แต่ไม่แข็งแกร่งพอสำหรับเรื่องใหญ่ ๆ ระยะยาว
ใช่ค่ะ พลังงานวันนี้อาจจะมีความนิ่งก็จริง แต่ก็แฝงความไม่แน่นอน หรือความผันผวนเล็กๆ อยู่ด้าง อาจจะเปรียบเหมือนดินที่นุ่ม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไม่แน่นพอที่จะเป็นฐานรากที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับสิ่งก่อสร้างใหญ่นะคะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ดังนั้นการเริ่มต้นชีวิตคู่ หรือการผูกมัดด้วยสัญญาระยะยาว จึงแนะนำให้เลือกวันที่มีพลังงานส่งเสริมความมั่นคงที่ชัดเจนกว่านี้น่าจะดีกว่าค่ะ
กระจ่างเลยครับ ขอบคุณที่อธิบายเพิ่ม เป็นรายละเอียดที่ลึกซึ้งดีครับ นอกจากเรื่องทิศทางกิจกรรมแล้ว เรื่องของเวลาในแต่ละช่วงของวัน ก็มีผลต่างกันไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลค่ะ
พอจะแนะนำภาพรวมของช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงที่ควรระวังในวันนี้ได้ไหมครับ แบบไม่ต้องลงรายละเอียดทุกอย่างเป๊ะๆก็ได้ เอาแบบที่พอจำไปใช้ได้ง่าย
ได้ค่ะ จริง ๆ แล้วพลังงานในแต่ละช่วงยามหรือทุก ๆ สอง ชั่วโมงเนี่ย มันก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ แต่เพื่อให้เห็นภาพรวมง่าย ๆ อาจจะแบ่งกว้างๆแบบนี้ค่ะ
ๆ ครับผม
ช่วงเวลาที่พลังงานโดยรวมค่อนข้างส่งเสริมในวันนี้ จะมีอยู่หลายช่วงเหมือนกัน เช่น ช่วงเช้าตรู่มากๆค่ะ ประมาณตีสามถึงสักเจ็ดโมงเช้า
ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ เป็นช่วงที่พลังงานเริ่มก่อตัว เหมาะกับการเริ่มต้นวันด้วยความสงบ หรือวางแผนอะไรต่างๆ แล้วก็อีกช่วงคือช่วงบ่ายแก่ๆหน่อย ประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
บ่ายโมงถึงบ่ายสาม
ค่ะ ช่วงนั้นพลังงานค่อนข้างนิ่ง และส่งเสริมการทำงานที่ต่อเนื่อง หรือถ้าเป็นช่วงกลางวันก็มีช่วงสั้นๆ ตอนเที่ยงถึงบ่ายโมง ที่ถือว่าใช้ได้ค่ะ แล้วก็ช่วงดึกไปเลยหลังห้าทุ่มไปแล้ว ก็เป็นอีกช่วงที่พลังงานค่อนข้างดี
โอเคครับ เช้าตรู่บ่ายแก่ๆ เที่ยงถึงบ่ายแล้วก็ดึกไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่พลังงานอาจจะอ่อนกำลังลง หรือมีความผันผวน ควรใช้ความระมัดระวัง หรือเลี่ยงการเริ่มโปรเจกต์ใหญ่ ๆ การตัดสินใจสำคัญถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ นะคะ ก็คือช่วงสายๆหน่อย
สายๆนี่คือประมาณกี่โมงครับ
ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าไปจนถึงสัก สิบเอ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมง
ค่ะ แล้วก็อีกช่วงคือช่วงเย็น ต่อเนื่องไปถึงหัวค่ำเลย ประมาณบ่ายสาม ยาวไปถึงประมาณสามทุ่ม
บ่ายสามถึงสามทุ่ม
ค่ะ การทราบภาพรวมคร่าวๆแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเลือกจังหวะในการทำสิ่งต่างๆ ได้เหมาะสมขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลกับรายละเอียดทุกสองชั่วโมงก็ได้
ดีเลยครับ แบบนี้จำง่ายขึ้นเยอะเลย สรุปคือเช้าตรู่บ่ายแก่ๆหรือดึกไปเลยจะดีกว่าช่วงสายๆกับช่วงเย็นถึงค่ำเยี่ยมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาสรุปภาพรวมของวันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันกระต่ายดินหยินกันอีกครั้งนะครับ ถือเป็นวันที่มีลักษณะเด่นยังไงครับ
ค่ะ โดยรวมแล้ววันนี้เป็นวันที่มีพลังงานของการจัดการและการปรับสมดุลค่ะ จะเน้นไปที่การดูแลใส่ใจรายละเอียด การเคลียร์สิ่งเก่าๆที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่หรือพลังงานที่ดีกว่าเข้ามา
ครับ
เป็นวันสำหรับการสะสาง การปรับปรุง การดูแลรักษามากกว่าการเริ่มต้นอะไรใหญ่ ๆ ที่ต้องการความมั่นคงสูงสุดนะคะ
เข้าใจครับ
สำหรับผู้ที่เกิดปีระกา ซึ่งเป็นปีชง ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องการสื่อสารและความสัมพันธ์เป็นพิเศษค่ะ ส่วนคนทั่วไป การเลือกใช้ทิศทางที่ส่งเสริมอย่างตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศเหนือ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม ก็จะช่วยให้ใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณครับ สรุปคือ เป็นวันแห่งการเคลียร์เพื่อสร้างทางใหม่ ใช้ความนิ่ง สุขุม แต่ดูแลเอาใจใส่ของดินหยิน ผสานกับความอ่อนโยน ปรับตัวได้ดีของไม้หยิน เพื่อจัดการกับสิ่งที่ค้างคา หรือสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปอย่างนุ่มนวล
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างปลอดโปร่งและมั่นใจมากขึ้น ใช้ความนิ่งของดิน ผสมความยืดหยุ่นของไม้ เพื่อก้าวต่อไป น่าจะพอสรุปภาพได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เอ่อจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจ ที่อยากชวนให้ลองคิดต่อยอดดูนะคะ
ครับ ประเด็นอะไรครับ
คือเรื่องการรื้อถอนหรือการจัดการสิ่งเก่า ที่เป็นกิจกรรมแนะนำสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผมที่ว่าให้เคลียร์ของเก่า
สิ่งของที่จับต้องได้หรือพื้นที่ทางกายภาพเท่านั้นนะคะ
อืม หมายถึงอะไรได้อีกครับ
มันอาจจะหมายรวมถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมด้วยก็ได้ค่ะ เช่น การลองสำรวจแล้วก็เคลียร์ความคิด ความเชื่อ หรือทัศนคติเก่าๆของเรา ที่อาจจะฉุดรั้งเราไว้ หรือไม่สอดคล้องกับเป้าหมายในปัจจุบันของเราแล้ว
อ๋อ เคลียร์ความคิดเก่า
ค่ะ หรืออาจจะเป็นการพิจารณาสะสางความสัมพันธ์เก่าๆ ที่อาจจะถึงเวลาต้องปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นความผูกพัน ความคาดหวัง หรือความรู้สึกค้างคาใจ
ๆ อืม
เพื่อเปิดพื้นที่ว่างทั้งในใจและในชีวิตของเรา ให้พลังงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ หรือความสัมพันธ์ที่ดีกว่าได้มีโอกาสเข้ามาแทนที่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ
การใช้พลังงานที่นิ่งแต่พร้อมปรับเปลี่ยนของวันนี้ เพื่อสำรวจแล้วก็ปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ อาจจะเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างแท้จริงก็ได้นะคะ เป็นมุมมองที่น่าจะลองนำไปใคร่ครวญดูค่ะ
เป็นข้อคิดปิดท้ายที่ทรงพลังแล้วก็ลึกซึ้งมากครับ การเคลียร์พื้นที่ทางใจและความคิดนี่สำคัญจริง ๆ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและมุมมองดีๆ ตลอดการพูดคุยในวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้ผู้ฟังได้แนวทางในการปรับใช้ หรือลองสังเกตพลังงานรอบตัวในวันนี้กันดูสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ